คุณผู้ชมครับและเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ชมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหนังสั้นเรื่องปาฏิหาริย์ครับผลงานการกำกับของผู้กำกับมือรางวัลนะครับคุณอ๊อดบัณฑิตทองดีนั่นเองนะฮะวันนี้ผมอยู่กับทั้งเจ้าของเรื่องราวนะครับแล้วก็เป็นที่มาของเรื่องนี้ด้วยขอต้อนรับคุณสมเกียรติไวยนิพิษพงศ์รองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ยงยุทธศิริวัฒนอักษรและแน่นอนที่สุดนะครับผู้กำกับของเราครับพี่อ๊อดบัณฑิตทองดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เมื่อกี้ต้องบอกว่าดูหนังสั้นเรื่องนี้ฮะพี่อ๊อดครับทำไมเราถึง หยิบเรื่องราวเรื่องนี้ขึ้นมาทำเป็นหนังสั้นครับ
ตอนที่ศิริราชได้ให้โจทย์มาเนี่ย เราก็ พยายามหาเรื่องที่มันดูแล้วสามารถทำเป็นหนังได้นะครับคือเรื่องราวมันต้องมีความที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเป็นหนังได้ก็เลยไปได้เคสของคุณสมเกียรติคือชีวิตเขาเหมือนคนต้องตายแน่ๆแล้วภายในเวลาที่ไม่นานแต่ว่าคุณหมอยงยุทธก็ทำให้เขาสามารถที่จะเหมือนกับ ก้าวข้ามจากความตายขึ้นมาได้อีกทีฟังแล้วมันปาฏิหาริย์มากที่อยู่ดีก็มีคนบริจาคตับอยู่ดีก็ว่าคุณหมอก็จากอังกฤษมาในทันเวลาที่ก่อนที่จะแย่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันเหมือนเป็นเวลาที่มันแบบเหมาะเจาะลงตัวพอดิบพอดีเลยเนาะ
ใช่ครับ
พี่อ๊อดทำเรื่องนี้เนี่ยแล้วรู้สึกว่ากินใจมาก
นะฮะอินมาก
จนขนาดที่ว่าต้องไปตรวจสุขภาพเลยเหรอครับ
ไปตรวจสุขภาพ ใช่ครับ
ยังไงครับพี่อ๊อด
คือต้องยอมรับคือผมเป็นคนปาร์ตี้คนดื่มคนดื่มแล้วก็ดื่มในระดับที่ปกตินะครับเราเห็นความทุกข์ทรมานของพี่สมเกียรติเห็นความเป็นห่วงเป็นใยของครอบครัวเขาที่หลังจากการที่ research เรื่องราวเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเราวันนึงเราเป็นอะไรไปก็คงเหมือนเขาเราไม่เคยดูแลตัวเองมาก่อนเลยก็คิดว่า เราข้างในเรามีอะไรเหมือนที่เขาเคยมีหรือเปล่าก็เลยคิดว่าไปตรวจดีกว่าไปดูแลตัวเองดีกว่าครับ
ผมว่าแม้แต่คนดูครับได้ดูหนังสั้นเรื่องนี้แล้วเนี่ยต้องหันมาใส่ใจสุขภาพของตัวเองมากขึ้นแน่ๆเลยตอนนั้นอาการคุณสมเกียรติหนักหนาสาหัสขนาดไหนครับ
ผมจะขอเสนอดูภาพเมื่อตอนช่วงนั้นนะครับ
พอมีภาพด้วยครับ
ก็จะเห็นว่า
โอ้โห
ใน สภาวะของคุณสมเกียรติ อันนี้เป็นรูปตอนที่เรานำขึ้นเตียงผ่าตัดแล้ว ท้องของคุณสมเกียรติเนี่ยจะเป่งไปด้วยน้ำ
ครับ
ที่คนไทยเราเรียกว่าท้องมาร
คือมันขังอยู่อย่างนี้เหรอคุณหมอ
นะครับ ถูกต้องครับ เพราะว่าเป็นตับวาย
แบบนี้จะอยู่ได้อีกแค่นานขนาดไหนครับคุณหมอ
จริงๆ ถ้าที่ผมแนะนำผู้ป่วยทุกคนคือนับเป็นวันเลย ถ้ามีเรื่องติดเชื้อเข้ามา มีเรื่องอะไรเข้ามา เขาพร้อมที่จะจากเราไปทันที
ทันทีเลยเหรอครับ
ถูกต้องครับ
คุณสมเกียรติครับเราเป็นโรคนี้ได้ยังไงฮะ
ก็ ตอนนั้นไปบริจาคเลือดแล้วทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าเป็นไวรัสตับอักเสบบี
ไวรัสตับอักเสบบี
ครับผม ซึ่งสมัยก่อนยังจะไม่มีพวกวัคซีนฉีดก็รอจนกระทั่งมันเป็นมะเร็งตับ
จากไวรัส ตับอักเสบบี
อักเสบบีครับผม
มันกลายเป็นมะเร็งได้ด้วยเหรอครับคุณหมอ
เพราะว่ามันจะเป็นไวรัสที่ไปแฝงอยู่ในเซลล์ของตับ มันจะทำให้ก่อให้เกิดตับแข็ง ถ้าคนเรามีตับแข็งแล้วเนี่ย โอกาสที่จะเกิดเซลล์ผิดปกติที่เรียกว่าเป็นเซลล์มะเร็งก็จะสูงขึ้นตามครับ
ครับ
ดังนั้นของคุณสมเกียรติในตอนนี้ที่ป่วยมีทั้งตับแข็งไวรัส ตับอักเสบบีร่วมกับเกิดจุดของก้อนมะเร็งที่ขนาดยังไม่ใหญ่มากครับ
มีโอกาสอย่างนี้บ่อยไหมครับคุณหมอที่คนปกติที่ดูแข็งแรงแข็งแรงออกกำลังกายไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ครับ
แล้วจะทรุดขนาดนี้เลยอะ
ไม่ใช่ทุกคนเป็นแล้วก็จะกลายเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับผู้ชมอยู่ตอนนี้ถ้าท่านมีภาวะนี้ก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจนะครับปรึกษาแพทย์จะให้คำแนะนำที่ถูกต้องนะครับ
มาที่เหตุการณ์นะครับเรื่องราวของเรานิดนึงเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีหลายอย่างที่มันเป็นเวลาที่พอเหมาะและพอดีเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอเล่าให้ฟังสักนิดนึง
ขอยก ของคุณบัณฑิตนะครับที่ใช้คำปาฏิหาริย์กับเรื่องนี้ซึ่งผมคิดว่ามันเหมาะเจาะพอดีเลยผมได้มีโอกาสนะครับก็ได้จากทุนศิริราชนี่แหละครับที่ไปเรียนมาพอเราไปเห็นศัลยแพทย์ต่างประเทศเรามีคำถามเกิดขึ้นมาอย่างเดียวเลยครับว่าทำไมมันไม่เกิดอย่างนี้ในเมืองไทยเราบ้างผมก็เลยเบนเข็มที่จะเรียนเรื่องการปลูกถ่ายอวัยวะในช่วงนั้น
อ๋อนั่นคือจุดสนใจแรกที่เราไปเรียนเพิ่มเติมเรื่องนี้
ถูกต้องครับ เป็นจุดหักเหก็ว่าได้เลยนะครับที่ทำให้ผมสนใจที่
ครับ
อยากจะมาทำการปลูกถ่ายตับกับผู้ป่วยไทย
ก็คือเวลาที่คุณหมอเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆเลยกลับมาจากที่อังกฤษใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาเจอเคสของคุณสมเกียรติเลยแต่เรื่องของอวัยวะ
ใช่ครับ ครับ
ที่ต้องพร้อมด้วย
ถูกต้องครับ
ในเวลานั้นพอดี
พอเหมาะพอเจาะอีกแล้วครับที่เผอิญมีผู้บริจาค
พอดีเลยเหรอครับ
ครับต้องเรียกว่าเป็นผู้ใจบุญท่านให้มาจริงๆนะครับคือหลังจากที่สภาวะสมองไม่ทำงานแล้ว ก็ยังมีจิตอุทิศส่วนกุศลที่จะเสียสละอุทิศ
อ๋อ
อวัยวะของตนเองเนี่ยให้กับผู้อื่น
โอ้ฟังแบบนี้มันทุกอย่างมันพอดีมากเลยนะ
ถูกต้องครับมันปาฏิหาริย์จริงๆครับ
คุณสมเกียรติครับคิดไหมครับว่าเราจะรอด
ก็ไม่ได้คิดนะฮะเพราะว่าพ่อเขาบอกว่า เขาจะมาเยี่ยมหรือจะมารับศพกลับบ้านก็ยังไม่แน่ครับเพราะตอนนั้นสภาพแย่มากแล้ว
ผมพูดอย่างนี้เลยเหรอครับ แล้วสภาพจิตใจเราครับตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
สภาพจิตใจก็ไม่ไหวแล้วเคยคิดเหมือนกันคิดสั้นจะฆ่าตัวตายก็เคยออกมายืนที่ระเบียงดูว่า เอ๊ะเราโดดลงไปเลยมันก็คงจะดีมั้ง
โอ้โห
ครับ แต่ว่าก็คิดอีกทีว่าถ้าโดดลงมาก็ ถ้าเกิดไม่ตายก็ยิ่งสาหัสหนัก
อ
ก็เลยไม่ทำ
ื มโอ้โหยังดีนะครับที่คิด
ครับ
<laughs> ตรงนี้ได้
ก็เคยคิดนอนรออยู่ที่โรงพยาบาลสัก ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาจารย์ สองท่านท่านมาบอก ที่เตียงว่าได้ตับแล้วนะ มีความรู้สึกว่าเหมือนกับตัวเองนี่ เปลี่ยนตับไปแล้วหายไปแล้ว
รู้สึกเหมือนหายแล้ว
หายเลยครับเพราะว่าเรามีความหวังว่า เราจะต้องหายพออาจารย์บอกว่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งดีใจนะต้องรอดูไปตรวจตับก่อนเท่านั้นก็ทรุดกลับมาเหมือนเดิม
โอ้แต่ผมว่าเรื่องนี้มีผลจริงนะฮะกำลังใจของเราแล้วก็ความเชื่อความคิดของเราตอนนั้นเนี่ยมันต้องเป็นช่วงภาวะที่กดดันพอสมควรเคสแบบนี้ความหวังจริงๆมีอยู่แค่ไหนครับคุณหมอ
ว่า ครับผม กำลังใจครับ ครับ
โอกาสที่คนไข้จะปลอดภัยโดยทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 85% ในเรื่องของความกดดันจริงๆแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับเพราะว่าในเรื่องของ คำสอนต่างๆจากพระบิดาเองหรือว่าครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเราเองเนี่ยก็สอนพวกผมเสมอมาเหมือนกันนะครับว่าถ้าเราคิดว่าคนไข้ที่เรารักษาอยู่ เป็นญาติเราเป็นพ่อเป็นแม่เรา เราจะต้องทำให้ดีที่สุด ดังนั้นทุกเคสที่เราเปลี่ยนตับเนี่ยเราพูดคำเดียวเลยว่า จะต้องทำให้ดีที่สุดและเต็มที่อย่างในหนังเลยนะครับเหมือนในหนังเลยผมพูดกับคนไข้ทุกคนว่าสู้พร้อมกันทุกอย่างจะดีครับ
พี่อ๊อดบ้างดีกว่ามีฉากไหนที่เราชอบและประทับใจที่สุดไหมครับเรื่องนี้
คือชอบที่สุดคือฉากผ่าตัดห้องผ่าตัดครับคือ ผมไม่เคยผ่าตัดอะไรเลยชีวิตก็เลยไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงพยาบาลที่เป็นพยาบาลที่เขาให้คำปรึกษาในห้องผ่าตัดเขาก็แนะนำว่าเนี่ยหมอเป็นอย่างนี้หมอจะเครียดอย่างนี้หมอต้องมีการซับเหงื่ออะไร
ครับ
เราก็รู้สึกว่าโอ้มันอย่างนี้เลยเหรอแล้ว
ได้ไปอยู่ในบรรยากาศจริงๆตรงนั้น
ใช่แล้วมีดก็คมมากแล้วก็บอกว่าก็จะมีเลือดมีอะไรเขาผมก็โอ้เขาอยู่ได้ยังไงนะเราทำไมคนเป็นหมอที่ต้องมีความอดทนสูงมากนะที่ต้องอยู่อะไรแบบนี้ต้องเห็นไส้คนเห็นตับไตไส้พุง โอ้ก็เลยว่ามันเป็นประทับใจว่าเราได้เรียนรู้ได้รู้ข้อมูลอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนก็รู้สึกประทับใจฉากนั้นครับ
สำหรับตัวพี่อ๊อดเองคิดว่าได้แง่คิดหรือแง่มุมหรือเรียนรู้อะไรตรงไหนเพิ่มเติมบ้างครับ
ที่ได้เรียนรู้แน่ๆคือเรื่องของคนเราทุกคนมันต้องมีความหวังเหมือนที่พี่สมเกียรติเจอมาผมมองว่าคนเราไม่ว่าจะมีปัญหาท้อแท้หรือเจออะไรที่แย่แค่ไหนต้องมีความหวังที่ว่ามันต้องผ่านไปได้
อยากให้อีกสองท่านนะครับฝากข้อคิดเพิ่มเติมครับ
ผมอยากจะฝาก2เรื่องนะครับเรื่องแรกที่สุดก็คือเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะ อยากให้ประชาชนคนไทยทุกท่านทราบว่าก็เป็นวิธีการรักษาวิธีหนึ่งนะครับที่ได้มาตรฐานแล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีขณะเดียวกันคือไม่ใช่ทุกรายที่จะเหมาะต่อการปลูกถ่าย ดังนั้นจะต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์เรื่องที่2ที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่า ปาฏิหาริย์ของเรื่องนี้นะครับมันจะเป็นจริงได้จากการที่เราทำกันขึ้นมาจากง่ายๆก็คือเรื่องของการที่เรามีการให้ นะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยก็มีการให้ทุกอย่างที่จะช่วยเหลือเตรียมพร้อมกับผู้ป่วยทั้งหมดเราทำได้ก็เพราะว่ามีการให้มาจากผู้ใจบุญนะครับการปลูกถ่ายเคสหนึ่งนะครับใช้ค่าใช้จ่ายสูงมาก แต่ว่าแม้แต่คนไข้ที่ไม่มีเงินเลย แล้วเขาจะต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่ท่านให้มาเนี่ยจะส่งผลไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นอกจากเรื่องให้ในเรื่องของทุนทรัพย์ จะเห็นว่าปาฏิหาริย์เรื่องนี้จะไม่มีจริงเลยนะครับถ้าไม่มีการให้ อวัยวะ เพราะฉะนั้นการบริจาคอวัยวะเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมยังถือว่าเป็นการทำบุญที่สำคัญและใหญ่ที่สุดของชีวิตคนคนหนึ่ง
คุณสมเกียรติครับ
ครับผม
อยากให้ฝากอะไรสักนิดนึงครับ
ขอบคุณท่านผู้บริจาคอวัยวะให้ ซึ่งถ้าไม่มีท่านบริจาคให้ผมก็คงไม่ได้อยู่ทุกครั้งที่ไปศิริราชก็รู้สึกว่ามีความสุขมาก เหมือนกับว่า เป็นโรงพยาบาลที่ให้ชีวิตใหม่กับเราอยากขอบคุณอาจารย์คณะแพทย์ของโรงพยาบาลศิริราชซึ่งดูแลรักษา เป็นอย่างดี โดยไม่เคยคิดว่าจะได้รับผลตอบแทนอะไรจากคนไข้
แล้วผมเชื่อว่าวันนี้ทั้งหมดที่ทุกท่านทั้ง 3 ท่านได้ทำเนี่ยก็เป็นการให้ด้วยเช่นเดียวกัน ในรูปแบบและบทบาทที่เราสามารถทำได้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้ง 3 ท่านเลยนะครับ ได้มาพูดคุยกัน แล้วก็ได้ให้สิ่งดีๆ กับคุณผู้ชมด้วยในวันนี้เช่นเดียวกัน ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมเช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการให้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ร่วมกันบริจาคเพื่อนำไปใช้ในกิจการของโรงพยาบาลนั่นเองครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับหนังสั้นเรื่องต่อไปกันต่อครับ